สวัสดีครับ หญ้าฮาราฟัสบราซิลแปลงนี้ ปลูกอยู่ที่กลางนานะครับ บ้านเลขที่ 29 หมู่ 5 ตำบลวังตะเคออำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่ง ของผมเอง วันนี้เข้ามารดน้ำ ให้เขานะครับ เพราะว่าแล้งฝนไม่ตกเลย แต่โชคยังดีน้ำในคลองยังพอ ที่จะสูบใส่ได้ มาสูบใส่แค่อาทิตย์ละครั้งนะครับ ต้นสะเดานี้ปลูกไว้ได้ เข้า1 ปีแล้ว ทั้งหมด 50 กว่าต้น ปลูกไปเองเอาไว้เป็นมรดก โตไวครับ 10 ปีนี้ก็ตัดได้แล้ว อันนี้เราก็ปลูกเสริมมาด้วยครับ ขุดจากแยกจากของตัวเอง แล้วก็เสริมลงไปอีก ช่วงแรกๆนี้ต้องให้น้ำเยอะหน่อยจนเขาติด ถ้าเป็นแบบนี้ เขาไม่ตายนะครับ ถ้าเราใช้ครีม หรือว่ากรรไกรตัดกิ่งไม้ตัดตรงนี้เพื่อเปิด ตัวนี้ของเขา บางทียอดเขาแทงไม่ได้ แต่บางทีเขาก็จะแทงออกมาจากระหว่างต้นตรงนี้ขึ้นมา แทน ต้นนี้ก็แยกขายไป เครื่องดังนิดนึง แปลงนี้เราปลูกเสริมเข้ามาด้วย ต้นสะเดาสูงท่วมหัวแล้วครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงที่ปลูกไว้ เนื้อที่ตรงนี้ก็ ประมาณ2 ไร่ที่อยู่ในกลางนา สำหรับปลูกหญ้านะครับ2 ไร่ แล้วก็มีที่ นาฝั่งนู้น อีก1 งาน หลังบ้านอีก2 ไร่ ปีนี้ฤดูฝนมาจะแยกปลูกอีก 5 ไร่นะครับ ไถที่เตรียมแปลงไว้เสร็จแล้ว แต่พอดีน้ำในคลอง ฝั่งนู้น เขาแห้งไปก่อน นะครับ แปลงขาวๆเนื้อที่5 ไร่ที่ไถและยกร่องมาแล้ว ที่จะลงหญ้า ฮาราฟัส ด้านนี้ก็ปลูกเพิ่มไว้ อีก1 อาทิตย์เขาก็จะ แทงยอดขึ้นมาแต่ถ้าไม่แทงก็ต้องคอยตัด ช่วยเขา นี่ต้นสะเดา ฝั่งนี้เป็นต้นยูคา ถ้าเรามีน้ำแบบถึงช่วงหน้าฝนจริงๆกอเขาไม่ใช่เล็กๆนะครับกอเขาก็กอใหญ่เหมือนกัน แต่ที่ตรงนี้ตั้งแต่ปลูกมาไม่มี น้ำเลย ฝนไม่ตกเลยเที่ยวรดน้ำเอาอาทิตย์ละครั้งนะครับ รอฤดูฝนปีนี้คงช่วยได้เยอะ